โอกาสเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกคนนะครับ วันนี้มีโอกาสสำหรับน้องๆที่เคยหลงผิดครับ พวกเขามีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อที่ชีวิตจะได้ไม่ต้องกลับคืนสู่วงวนเดิม ติดตามในนักข่าวพลเมืองครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีภารกิจนะครับ พาน้องๆนะครับครับซึ่งได้รับโอกาสจากสถาบันนิติวัฒน์สำนักงานอัยการสูงสุด และก็ สถาบันเพื่อการยุติธรรมไทยนะครับให้ ออกมาบำเพ็ญประโยชน์นะครับก็เป็นพื้นที่เครือข่ายที่จะทำกิจกรรมของเรานะครับ เป้าหมายสำคัญก็คือการเปิด White Space นะครับพื้นที่สีขาวนะครับในชุมชนนะครับให้กับ น้องๆทุกคนนะครับได้มีโอกาสในการ พัฒนาตัวเองนะครับ ค้นหาตัวเองเพื่อคืนคนดีสู่สังคมครับ ครับขณะนี้เราอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนคลองจิกนะครับผมกับภารกิจพาน้องๆนะครับมาทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับก็วันนี้มีทั้งน้องอาร์มน้องมิ้นนะครับซึ่งจะไปทำกิจกรรมเก็บผักตบชวานะครับเพื่อมารีไซเคิลนะครับเป็นปุ๋ยเป็น อี เอ็ม ball แล้วก็เป็นกระถางต้นไม้ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้น้องๆได้ทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือการทำการเกษตรครับ การเตรียมดินและปุ๋ยเพื่อ ปลูกต้นไม้ <laughs> ใช่ถูกไหม จากวัสดุไอ้ผักตบชวาครับ และการเอาผักตบชวาไปแปรรูปเพื่อสร้างรายได้ในการไอ้ในชีวิตประจำวัน <laughs> ผมไม่ได้มีโอกาสในการทำการเกษตร ไม่ได้มีที่อยู่อาศัยหรือที่ทำกินเหมือนคนอื่นๆนะครับ ผมก็เลยรู้สึกชอบเป็นพิเศษครับ
หวังใจที่สุดเนาะคือทำให้เขาเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสมอง สังคมรอบข้างมอง กิจกรรมอื่นๆที่เป็นประโยชน์ที่เขามีโอกาสได้เข้าไปร่วมตามความสนใจของเขาเนี่ยเป็นโอกาสสำคัญในชีวิตที่จะทำอะไรอย่างอื่นมากกว่าสิ่งเดิมๆที่เขาเคยทำมาอันนี้เนี่ยคือความตั้งใจที่เราคิดว่ามันน่าจะเปิดประสบการณ์ชีวิตของเขาเราเพิ่มทักษะชีวิตของเขาจากการที่มีคนหลากหลายภาคส่วนนะคะเข้ามาช่วยกันโอบอุ้มแล้วก็ช่วยกันให้โอกาสในการที่ทำให้เขาตั้งเป้าหมายใหม่ในชีวิตได้นั่นคือความคาดหวังของเรา
โครงการนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้เด็กและเยาวชนที่เคยทำผิดพลาดได้รับโอกาสอีกครั้งแม้ว่าจะเคยทำผิดพลาดมานักข่าวพลเมืองรายงาน